ดาว ข้าวสุกต้มไข่น้องนิว แล้วก็พริกป่น เดี๋ยวพี่ดาจะทำแจ่วบองไปให้อร่อยอร่อย เอาแบบอร่อยอร่อยสุดฝีมือ เหนื่อยกับงานขี้เกียจทำกับข้าวเออ กินอะไรก็กินไปเนาะเวลาเราเหนื่อยๆกลับมา เราบางทีอะวันหยุดเราก็อยากกินแบบนั่งกินชิลๆนั่งกินแบบอร่อยๆนะวันทำงานเราก็กินอะไรเราก็กินไป บางทีพี่ดายังต้มไข่กินเลย ต้มไข่กินกับพริกปงพริกป่นอะไรเงี้ยก็แล้วไป ไม่ได้ไม่ได้อะไรเพราะว่ากับข้าวทุกวันเนี้ย ขี้เกียจทำ ทำเสร็จกลางคืนแล้วก็แล้วเลยมาอุ่นกินแค่นั้นจบ แจ่วปลาร้าอย่าเผ็ดนะ ไม่เผ็ดเหรอเอาไม่เผ็ดเหรอ ไม่เผ็ดแล้วมันจะอร่อยหรือ โอเคเดี๋ยวทำให้เอาแบบไม่เผ็ดใช่ไหม ไม่เผ็ดก็ไม่เผ็ด อืมผมก็ร้อง น้องไม่ชอบเผ็ดมากโอเค คุณดาสวัสดีค่ะมากดไลค์ให้กำลังใจขอบคุณค่ะ อ้าวลืมชื่ออีกแล้วกู สวัสดีค่ะคุณป้าโกศลนะคะ ทุกวันนี้พี่ดาขี้เกียจมากเลยเผ็ดนิดหน่อยถ้าเผ็ดมากแสบท้องคนเราไม่เคยกินเผ็ดไงบุงงายังไม่กินเผ็ดเลย ขนาดพี่ทำน้ำยาขนมจีนนะพี่ต้องแบ่งหม้อออกให้นะ พี่ต้องแบ่ง ขอตัวก่อน เด้าก่อนโอเคเธอ เธอยังไม่แอบดูฉันนะ เออฉันไปบอกเมียเธอ คุณบิ๊กนอนบ้านสวัสดีค่ะ น้องตังเออใช่ใช่ใช่น้องตัง สวัสดีค่ะ น้องตังตังเออลืม ขนาดเข้ามาบ่อยๆนะพี่ดาก็ยังลืมนะน้องตังจริง พี่ดาเนี่ยประสาทไม่ค่อยดี ประสาทไม่ค่อยดี คนจะน้ำลายไหลนำช่างเนาะ พอ หมดเวลา หมดเวลา เก็บขยะ เก็บเวที แต่ก่อนกินเผ็ดได้ พอมาอยู่ที่นอกกินเผ็ดมากไม่ได้ใช่ไหม ไม่เราไม่ค่อยกินเผ็ดด้วยแหละถ้าอยู่นู่นนะ ตอนแรกเราก็คิดว่าบุงาเขากินเผ็ด เฮ้ยเธอทำอะไรให้กินได้หมดนะแต่ว่าเราไม่กินเผ็ด เธอพูดบ่อยๆเดี๋ยวเมียเธอจะตบปากเธอเออ ยี่สิบแล้วไปก่อนนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะน่าจะไม่มีพ่อหรอกในนี้มีแต่แม่นะ แล้วก็น้องๆนะคะพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ อะไรน้องเพิ่งมาจะ ลงค่ะนะอืมพี่ดาไลฟ์มาตั้งนานแล้ว สี่สิบนาทีแล้วไงบ๊ายบายได้เลยค่ะ พี่ดายัง ไม่ได้บดพริก ยังไม่ได้หั่นหอมน้องนิว จะรีบไปไหนหั่นหอมแล้วก็ตำพริกกว่าจะเสร็จนี่ปาเข้าไปยี่สิบนาทีนะ เออ งานพี่ดาน่ะเยอะพี่ดาก็ปลีกตัวมาขึ้นเฉยๆ เมียไม่ว่าเมียบอกให้ไป ขอดาอยู่ เธอแน่ใจนะ ฉันถามเธอก่อนเธอไหวไหม เธอไหวเฉพาะขาฉันเนี่ยหนักข้างหนึ่งยี่สิบโลเนี่ยเธอไหวไหม เธออย่าบ่นนะว่าหนักนะ บายบายค่ะไปตามหา ไข่หด โอ๊ย ไปตามหา เหงา เก่าหดก่อนค่ะ